เมื่อกี้สายกุญแจมันมีปัญหาเราสายกุญแจปุ๊บอันนี้เราต่อจากจานไฟตรงเข้าคอยเลย ไล่เร่งไปเร่งให้ควันมันออกให้หมดเลย ปรับไปเลย อ่าตะกี้ลิ่มมันไม่มีลิ่มมันมีปัญหา ตั้งทองขาวผิดมาผิด mark อ่าทีนี้สายจบแล้วทีนี้ สวิตช์สวิตช์กุญแจมีปัญหาแล้ว อ่า อ่าเร่งไปก่อนเร่งให้ควันมันออกให้หมดเลย เพราะมันหยอดอยู่พอแล้วไม่ต้องหยอดเลยนะ ต่อไปเออ เร่งไปเร่งไปเพราะน้ำมันเก่าอยู่เดี๋ยวเติมน้ำมันใหม่ อ่าพอพอแล้ว โอเคแล้วปรับให้มันนิ่งเลย แล้วดูเรื่องหนูเบอร์อะไร ตอนนี้ลูกสูบใหญ่แล้วนะเออลูกสูบใหญ่ก็ต้องดูด้วยใส่อย่างต่ำก็ร้อยหนึ่งร้อยสองป้องกันไม่ให้ลูกสูบ เพราะลูกสูบมันไม่ลูกสูบ เค อาร์ แล้วนะเพราะไม่มีไซส์เวสป้าแล้ว โอเคพอ เองอยากรู้เองก็เสียบคอยไปดูป่ะกุญแจมีปัญหาแน่นอน กุญแจสวิตช์อ่ะ อ่าเอาละจะได้แล้วใช้ได้แล้วทีนี้ เอายางหม้อกรองออกมาแล้วก็ถอดกุญแจออกมาเลย สายก็ตัดไว้ตรงนั้นแหละแล้วก็ต่อสายใหม่มาลองดู ไม่ต้องอย่าเพิ่งใส่ต่อตรงอย่างเงี้ยต่อแบบที่เราต่อนี้ถ้าแสดงว่าสายข้างในมันขาดหรือเปล่าเพราะรถมันไม่ได้ทำกับเรามาตั้งนานแล้ว เออดูตรงนั้นอ่ะสายมันขาดหรือเปล่าหรือที่ขันตรงรถขั้วกุญสวิตสายกุญแจ อ่างงเลยว่าว่าน้ำมันมี มึงบอกไฟมีแต่ลุงดูแล้วไฟไม่มีมี